สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีชื่อตอนว่าถ้าน้องจะกดสิว
Rebecca. Shake, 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 shake that, shake, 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 shake that, shake, shake, shake.
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคำถามที่กี้โดนถามมาบ่อยมากๆ เหมือนกันว่าจะบีบสิวดีไหมสิวแบบไหนบีบได้คะจะบีบสิวได้ไหมครับ จะบีบสิวได้ไหมเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วิดีโอนี้นะคะก็จะมาตอบน้องๆนะคะที่อยากจะบีบสิวนะคะ แต่ก็จะมีสาระมาฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะว่าสิวนะคะ มีกี่ประเภทแล้วก็แบบไหนที่ควรบีบได้ แล้วก็แบบไหนที่ ไม่ควรบีบนะคะ สิวนะคะที่กดได้นะคะ ก็จะมีสิวหัวหนอง สิวหัวดำแล้วก็สิวหัวปิดนะคะ ก็คือสามารถกดได้สำหรับสิวที่เป็นสิวหัวช้างนะคะ สิวอักเสบแล้วก็สิวไม่มีหัวนั้นห้ามกด โอเคไหมคะจำง่ายๆว่าสิวที่สามารถกดได้ก็มีแค่สิวหัวหนอง สิวหัวดำแล้วก็สิวหัวเปิดนะคะ เดี๋ยวพี่กี้จะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ในเมื่อเรานะคะเข้าใจแล้วว่าสิวชนิดไหนนะคะที่สามารถกดได้และกดไม่ได้นะเดี๋ยวพี่กี้ขออนุญาตให้ข้อมูลนิดนึงตรงว่าถ้าใครเป็นสิวทางหน้าแพ้สเตียรอยด์สิวฮอร์โมนต่างๆนานาพี่กี้นะคะแนะนำนะคะว่าให้ไปพบคุณหมอเนาะให้ไปหาคุณหมอให้เขารักษาให้นะคะแต่สำหรับว่าคนที่แบบพอจะมีสิวเองสิวอุดตันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูวิดีโอคลิปนี้นะคะแล้วก็จะมาบอกอย่างหนึ่งคือสำคัญมากนะคะว่าในเมื่อเราเป็นสิวแล้วอะค่ะทำใจอย่างหนึ่งนะคะในเมื่อมันเป็นสิวทำใจอย่างหนึ่งคือว่ามัน เสี่ยงไปแล้ว 50% นะคะที่จะเกิดหลุมสิวได้นะคะรอยดำจากสิวได้นะคะหลังที่จากสิวมันขึ้นนะคะหรือแบบบางคนนะคะ มีสิวอักเสบมากนะคะก็ทำใจนะคะว่ามันสามารถเกิดหลุมสิวได้ในอนาคตเช่นกันนะคะก็เพราะว่ามันเป็นการอักเสบของผิว มันเกิดการทำลายเนื้อเยื่อนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแบบว่าเป็นหลุมสิวแถมมาด้วยนะคะหลังจากที่วงจรสิวมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะจบลงไปแบบนั้นทั้งรอยแดงนะคะรอยดำแล้วก็หลุมสิวนะคะที่สามารถเกิดได้นะคะแน่นอนแหละนะคะเวลาแบบเพื่อนๆเห็นสิวบนใบหน้าเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบ อยากจะ นึกออกปะแบบอยากจะแบบ <laughs> อยากจะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคะคือทุกคนมีความรู้สึกแบบนั้นพี่กี้เคยเป็นมาก่อนนะคะพี่กี้เคยพลาดมาก่อนแน่นอนที่กี้มาพูดวันนี้คือพี่กี้พลาดมาก่อนนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครจะบีบสิวด้วยกันแบบ เคสแล้วแบบนึกออกปะคะอย่างเงี้ยไม้กดสิวอย่างเงี้ยค่ะคือก็ทำใจด้วยว่าจะมีหลุมสิวตามมานะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีหลุมสิวตามมาเนี่ยก็บอกเลยว่าขายของนิดนึงสามารถรักษาได้นะคะที่ The Arika Style นะคะน้องไปดูในเพจพี่กี้ได้แล้วก็ดูในFacebook ของพี่ได้ดูใน YouTube เนี่ยค่ะว่าการรักษาหลุมสิวเป็นยังไงเนาะแต่ว่าทางที่ดีอย่าให้เกิด จะดีกว่านะคะเพราะว่ามันใช้เวลาการรักษาหลุมสิวนานมาก มันต้องใช้เงินนะฮะมันต้องใช้ความอดทนนะคะใช้ต้องเจ็บมันหลายอย่างแต่ว่าถ้าไม่ให้เกิดก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เราแบบอยากจะเค้นอยากจะบีบมันอยากจะให้หนองมันออกอะไรเงี้ยค่ะคือเราต้องมีความห้ามใจแต่รู้แหละว่าพูดไปก็คือแบบว่าทำไม่ได้เพราะว่าพี่กิ๊กก็เคยทำไม่ได้เหมือนกันแต่ก็จะมาบอกกันนะคะว่าก็คือว่าให้เลิกใช้เล็บเนาะเล็บเนี่ยเล็บจิกลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมสิวนะคะห้ามใช้เล็บแล้วก็ห้ามใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงหน้านิ้วเนี่ยค่ะบีบนะคะคือเป็นการแบบกดมันรุนแรงเนาะเพราะว่าพอผิวมันโดนทำร้ายอย่างรุนแรงนะคะมันก็ทำให้เกิดหลุมสิวนะคะก็ ข้ามไว้ก่อนข้ามไว้ก่อนข้ามไว้ก่อนแล้วก็พวกไม้เหมือนกันไม้กดบางคนก็ได้หลุมสิวจากการไปกดสิวจากคลินิกนะคะก็ หนูเกิดหลุมสิวเพราะหนูไปกดสิวที่คลินิกก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า หน้าคนที่เขากดสิวให้เราอ่ะอาจจะไม่ใช่หมอด้วยอาจจะเป็นพยาบาลเนาะคือหน้าเขาเนาะไม่ใช่หน้าเราดังนั้นเนี่ยเขาไม่แคร์หรอก
เขาแค่จะบีบมันออกมา ออกมาสิว ออกมาเลยออกมาเลยออกมา
คือเขาไม่ได้สนใจว่าเราจะระบมช้ำเจ็บเขาไม่สนใจแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่หน้าของเขาดังนั้นเนี่ยเราต้องดูแลหน้าตัวเองนะคะ ให้ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ส่วนตัวของพี่กี้เองนะคะแนะนำอย่างดีที่สุดเลยถ้าเป็นสิวนะคะถ้าเป็นสิวที่หัวที่กดได้นะเหมือนที่ตอนต้นที่เราคุยกันไปถ้าเป็นสิวแบบนั้นนะคะก็แนะนำให้แต้มสิวก่อนแต้มสิวจนกว่าสิวจะสุกนะคะแต้มไปเลยแต้มสิวจนกว่าสิวจะสุกนะคะคือ ถ้ามันยังอักเสบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ต้องแต้มจนกว่ามันจะกลายเป็นสิวหัวที่สามารถกดได้เนาะก็ต้องแต้มสิวจากให้มันเป็นหัวขาวๆให้มันเป็นหนองอะค่ะจนกว่ามันจะสุกเลยอาจจะใช้เวลาแบบหลายวันหน่อยก็ต้องทำใจ แล้วก็ ก่อนจะบีบสิวนะคะนิดนึงนะพี่กี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเขายังไงคือว่าของพี่กี้นะแค่แบบว่าน้องๆนะคะก็ล้างหน้าให้สะอาดก่อนเลยไปล้างหน้าให้สะอาดด้วยโฟมต่ำๆเรียบร้อยปุ๊บเอาน้ำเกลือนะคะเช็ดบริเวณ สิวที่เรา จะทำการ หัตถกรรมมันเองคือการบีบมันออกเนาะก็อุปกรณ์ต่อมานะคะก็คือสำลีก้านนะคะสำลีก้าน2อัน ตัวอย่างแป๊บหนึ่งอุปกรณ์นะคะสำลีก้านในการบีบสิว วางกดแล้วก็ หนอกไหมคะ กดมันลงไปแล้วมันก็ปุ๊บออกมาง่ายนะคะแล้วก็มันจะมีเลือดไหลออกมาแล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าต้องดูนิดนึงว่ามันมีไอ้เม็ดขาวๆออกมาไหมหัวสิวออกมาไหมน้องต้องกดสิวจนกว่าหัวเม็ดมันอยู่ข้างในอะค่ะออกมานะคะ นั่นคือโอเคออกมาแล้วพร้อมเลือดต่างๆนานาปุ๊บ แล้วก็ทำความสะอาดนะเช็ดเลือดออกด้วยน้ำเกลือให้เรียบร้อยแล้วก็แต้มยาสิวทับลงไปนะคะเวลาในการกดสิวดีที่สุดคือก่อนนอนนะคะดีที่สุดนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ดูแลผิวปกตินะคะอันนี้คือดีที่สุดแล้วก็ อยากให้น้องระวังว่าถ้าเกิดว่าน้องพยายามที่จะเค้นสิวออกมาแล้วแล้วมันไม่ออก น้องๆพักก่อนอย่าไปเค้นมันมากนะคะช่างมันปล่อยมันไปแล้วก็แต้มสิวต่อไปจะแปะสิวด้วยไอ้พลาสเตอร์อะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ก็จะจนกว่ามันจะสุกที่พร้อมออกจริงๆสิวที่มันพร้อมออกคือมันจะต้องสุกแล้วแบบโอเคสุกดีมากงอมเลยแบบว่าปอกคล้ายๆมะม่วงไม่ใช่นะคะคนละแบบกันคนละสุกนะคะก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็ใช้แค่นี้แล้วมันก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดจะออกง่ายมากๆนะคะแล้วก็ทำความสะอาดต่อไปสำหรับคนที่มีสิว ที่ไม่สามารถเอาออกได้เช่นพวกสิวหัวช้างสิวอักเสบอะไรพวกนั้นที่พูดไปตอนต้นนะก็ถ้าเกิดว่าไปฉีดสิวด้วยมันรู้ไหมว่าที่ฉีดสิวมันคืออะไรมันคือสเตียรอยด์นะคะดังนั้นเนี่ยการที่แบบเอ้ยเป็นสิวฉีดสิวเอ้ยเป็นสิวฉีดสิว มากๆเข้าอะค่ะมันจะเกิดการหน้าติดสารทำให้หน้าเราเป็นสิวทั้งหน้าคือหน้าเราจะติดสเตียรอยด์ทางอ้อมนะคะดังนั้นเนี่ยก็พึงระวังนิดนึงนะคะพึงระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญนะคะก็อยากให้น้องๆได้เริ่มต้นอย่างเช่นแบบ การดูแลหน้านะคะอย่าง ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ผิวมันแต่งหน้าก็ล้างหน้าให้สะอาดคือพยายามล้างหน้าให้สะอาดที่สุดนะคะเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสิวนั่นเองนะคะก็ต้องรักษาแล้วก็ดูแลผิวอย่างดีเนาะบางคนแบบไม่ดูแลเลยปล่อยให้หนามันหนามันทารักษาผิดวิธีทาครีมผิดแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีสิวขึ้นวนอยู่ในลูปเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะก็ถ้าเกิดว่าทำใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าบีบสิวไปแล้วน้องก็ทำใจล่วงหน้าว่ามันอาจจะเกิดหลุมสิวเด้อนะคะน้องก็ต้อง จำใจทำใจไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีหลุมสิวแล้วนะคะก็มารักษาหลุมสิวกับพิกกี้ได้เนาะที่ The Arika Style นะคะน้องๆก็เข้าไปดูได้น้องๆคงรู้แหละนะว่าเรารักษาหลุมสิวยังไงนะคะก็ไปดูคลิปของพิกกี้ได้เนาะก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะบอกน้องๆแค่ว่า สิวเนี่ย มันสามารถบีบได้นะคะแต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราควรจะเอาไหนแบบ ควรบีบลักษณะแบบไหนเราไม่ควรบีบนะคะก็จะสำคัญมากๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้คุณหมอดูแลได้ก็ให้คุณหมอดูแลด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเป็นสิวทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังแล้วก็รักษาความสะอาดนิดนึงนะคะยังไงก็วิดีโอนี้คงครบถ้วนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะพิมพ์มาบอกพิกกี้พิมพ์มาถามพิกกี้ได้นะคะแล้วก็นี่แหละอีกอย่างหนึ่งส่วนตัวของพิกกี้เลยนะ ส่วนตัวของพิกกี้แล้วเวลาเป็นสิวอะณตอนนี้นะแบบถ้ามีสิวเกิดขึ้นมาเม็ดนึงจากการทานอาหารหรือแบบฮอร์โมนแปรปรวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กี้ก็จะปล่อยมันเลยพี่กี้ก็แต้มสิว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 แล้วแบบพี่ก็ลืมมันไปแล้วรู้ไหมมันหลุดไปเองตอนที่พี่กี้ล้างหน้ามันก็จะหลุดไปเอง ล้างหน้าปกตินะคะ หลุดไปเองแล้วมันก็มีเลือดซึมออกมา แล้วพี่ก็แต้มสิว แล้วพอวันต่อมามันก็หายแล้ว มันก็แห้งไปแล้ว เนี่ยค่ะ คือที่วิธีที่พี่ใช้เนาะก็คือแบบว่าไม่ไปโฟกัสที่สิวอะค่ะ ก็แค่โอเครู้ว่าโอเคสิวขึ้น1เม็ดนะ แต้มสิว แล้วก็ล้างหน้าปกติไปวัน 2 3 4 แล้วมันก็หายไปเองอะค่ะ แล้วก็ทิ้งรอยน้อยมากนะคะ ถ้าใครทำได้ก็ทำวิธีนี้นะ เอาละค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ถูกใจวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กด like นะคะ ให้กำลังใจกี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เจอกับวิดีโอหน้านะคะ ที่มีสาระมาฝากเหมือนเดิม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Shake, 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 shake that, shake, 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 shake that, shake.